จ้ะ คลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ 31 กับ 32 คำสั่งเดียวกันคือหานิเสธ หานิเสธนะตัวอย่างนี้จะง่าย นะคะข้อแรกนะคะทุก x ทุก x แล้วก็ประโยคเปิดคือ x บวก3มากกว่า5เพราะฉะนั้นนิเสธคือ ตอบเลยอันนี้ตอบเลยไม่ต้องมาเอาหมดนี่แล้วใส่วงเล็บนะคะเราตอบเลยเรารู้ว่านิเสธของ for all ก็คือ for some ข้อนี้ก็ตอบ for some แล้วประโยคเปิดนิเสธต้องลุยทั้งอันนี้นะคะลุยอันนี้แล้วก็ลุยข้างในด้วยค่ะเพราะฉะนั้นนิเสธของประโยคเปิด มากกว่าจริงๆมากกว่าก็ต้องไม่มากกว่าแต่ไม่มากกว่ามันคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ นะคะนิเสธ ง่ายๆค่ะ ต่อไปข้อที่2ค่ะจำนวนจริงทุกจำนวน งั้นนิเสธคือจำนวนจริงบางจำนวนค่ะ ทุกจำนวนตัวบ่งปริมาณอยู่แค่2ตัวมันก็เป็นนิเสธของกันและกันนั่นแหละค่ะจำนวนจริงถ้าทุกก็เป็นบาง เอ้ยเย่งองูก่อนบางจำนวน นี่เป็นนิเสธก็ต้องไม่เป็น ไม่เป็นอะไรคะต่อข้างล่างเนาะ ไม่เป็นจำนวนข้างบนแล้วกัน ไม่เป็นจำนวนคลี่ โอเคค่ะพอข้อ3จำนวนจริงทุกจำนวนอีกแล้ว นะคะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นนิเสธก็ต้องตอบว่าจำนวน จริง บางจำนวน นะคะจำนวนจริงบางจำนวนไม่ใช่ก็ต้องบอกไม่ใช่จะบอกใช่ก็น่าเกลียดเนาะเป็นดีกว่าเนาะ นะคะจำนวนจริงบางจำนวนเป็นจำนวนตรรกยะค่ะ โอเคเนาะ นะคะตัวอย่างที่31ง่าย ง่าย ข้อ2ก็จำนวนจริงบางจำนวนไม่เป็นนะคะไม่เป็นจำนวนคลี่ ตัวอย่างที่32อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะนิเสธของข้อ1ก็ง่ายมากเลย นิเสธตอบเลยนะคะนิเสธ for some ก็ต้อง for all นะคะตัวประโยคเปิด x กำลังสอง น้อยกว่า0จริงๆต้องไม่น้อยกว่า0แต่คำว่าไม่น้อยกว่า0คือมากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะอันนี้มีจำนวนจริงบาง ต้องบอกจำนวนจริงทุกจำนวน นะคะจำนวนจริงทุกจำนวนก็ต้องตอบว่าจำนวนจริงทุกจำนวน นะตัวบ่งปริมาณบางจำนวน for some ก็เป็นทุกจำนวนนะคะเป็น ก็ตอบไม่เป็น นะคะก็ตอบว่าไม่เป็น ไม่เป็นจำนวนคู่ค่ะ จำนวนคือโจทย์คือจำนวนคู่นะคะก็ต้องตอบว่าไม่เป็นจำนวนคู่ เป็นก็ต้องไม่เป็น พอข้อนี้ค่ะข้อ2นะอีกรอบนะคะข้อ2มีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นจำนวนคู่จำนวนคู่นะลูกจำนวนคู่และนิเสธก็คือจำนวนจริงทุก จำนวนไม่เป็นจำนวนคู่ ข้อสุดท้ายค่ะมีจำนวนจริง x บางจำนวนก็ต้องจำนวนจริง x ทุกจำนวนค่ะ จำนวนจริง x ทุกจำนวน ไม่เป็นก็ต้องเป็น นิเสธเนาะเป็นอะไรล่ะเป็นจำนวนเต็ม โอเค ลายมือสวยเหลือเกินฟังด้วยนะคะว่ามันคืออะไร เป็นจำนวนเต็มนะลูกอันนี้เศษคือจำนวน x ทุกจำนวนเป็นจำนวนเต็มโอเคค่ะตัวอย่างที่31 32มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยดูตัวอย่างที่33 34 35 36ต่อไปจ้า